สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาดูล้อจักรยานไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ ลูกค้าบอกว่ามันติดนะคะ มันไม่หมุนนะ แล้วก็เลยส่งมาให้เมียช่างเช็คนะคะ ถอดก็ไม่ได้นะคะ ถอดได้แต่จานเนาะ ถอดได้แต่ฝานะคะ ตอนนี้ช่างทองได้เอามอเตอร์ออกจากล้อแล้วนะคะ แล้วก็ได้เห็นความผิดปกติก็เลยขอทำคลิปเพื่อเป็นเพื่อให้ เอฟ ซี สา- สามารถทำได้นะคะเนาะ ถ้าใครที่สามารถถอดแม่เหล็กออกมาแล้วนะคะ ถอดมอเตอร์ตัวนี้ออกมา ก็ทำตามคลิปนี้ได้นะคะ มอเตอร์เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเดี๋ยวเราจะเช็คให้ดูด้วยว่าเซ็นเซอร์เสียไหมนะคะเนาะ เพราะว่าถ้าเราไปถอดนะคะ ส่วนมากเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เขาจะเสียนะคะ ช็อตนะคะ เดี๋ยวเรามาดู และนี่ค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้มันติดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเมียช่างจะมาบอกความรู้สิ่งนี้สำคัญมากเลยนะคะสำหรับท่านที่ถอดออกมาทำความสะอาดแล้ว หวังดีนะคะ ตอนประกอบทาน้ำมัน ทาจระบีเข้าไปนะคะ ไม่ได้นะคะ ทาอะไรไม่ได้เลยนะคะ ห้ามทานะคะ เช็ดให้แห้งแล้วประกอบเข้าไปที่เดิมนะคะ ใส่อะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ นี่คือข้อควรระวังเลยนะคะ ห้ามใส่อะไรทั้งนั้นนะคะ จะทากาวได้ที่ฝาแบบบางๆเลยนะคะ คลิปนี้จะบอกแบบละเอียดเลยตั้งแต่ตอนถอดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนประกอบก็จะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วเครื่องมือที่ใช้ทำความสะอาดมีอะไรบ้างก็ตามดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ก็ไม่เยอะค่ะ แต่ว่าทำตามนะ ทำให้ได้แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะ
เรามาลองเป่าลมดูนะครับ
เดี๋ยวช่างทอง ช่างเดี๋ยวค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ซึ่งมันเป็นจะอัน มันจะเป็นเศษเหล็กด้วยนะคะ เพราะว่าตรงที่เราที่ เอฟ ซี เห็นอยู่นี่คือแม่เหล็กนะคะ นะคะ นะคะ นี่แหละสาเหตุที่เขาติดนะคะ เนื่องจากรถจอดไว้นาน หรือว่ารถจมน้ำนะคะ มอเตอร์จมน้ำก็จะ
ผมเป่าก็ออกนะแต่ก็ออกไม่หมดนะครับ
ลมเป่าก็ออกนะคะ ออกไม่หมดเนาะ เสียงลมอาจจะดังหน่อยนะคะ
แต่ว่าสรุปแล้วก็ต้องมา ประมาณนี้สินะครับต้องมาเก็บเอานะ เพราะว่า เป่ายังไงก็ไม่หมดนะ
เพราะว่าเขาเป็นแม่เหล็ก
แต่ลองให้ดูหลายๆวิธี
ก็ลองให้ดูหลายๆวิธีนะคะ ในกรณีที่ล้อมันยังหมุนอยู่ไม่ต้องถอดนะคะ ไม่ต้องถอดทำความสะอาดนะคะ ไม่จำเป็นต้องถอดนะคะ นอกจากว่าจะไปแช่น้ำนะคะ แล้วก็ ถ้าอยู่ แถวภาคใต้เนาะ เพราะว่ามันจะเป็นทะเลนะคะ มันจะเค็มนะคะ ก็จะทำให้มันกัดกร่อนได้ถ้าจอดไว้นานนะคะ แต่ถ้ารถที่ใช้งานทุกวันไม่น่ามีปัญหาจุดนี้นะคะ ล้อนี้ส่งมาจากกรุงเทพเลยนะคะ ส่งมาให้เมียช่างนะคะ เมียช่างอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ อำเภอหนองเรือนะ
ที่เหลือนี่ก็ ค่อยๆเช็ดนะครับ
ที่เหลือก็คือค่อยๆเช็ดนะ ค่อยๆเช็ดตามที่ช่างทองทำเลยนะคะ
ก็จะมีขอบนะตรงตรงขอบก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างบน แล้วก็ขอบด้านนี้ ไล่ไป ก็คือเช็ดให้เขาไปกองกองกันอยู่แล้วเราก็หยิบออก
เห็นไหมคะ จะเห็นว่าความสกปรกมันจะไป รวมกันอยู่ก็เช็ดแบบนี้เลยนะคะ เราต้อง ต้องละเอียดนะคะ ไหมที่เมียช่างซูมให้ดูนะคะ ไม่เหล็กเขาดูดด้วยนะคะ เป็นเศษเหล็กนะที่ที่ ที่มัน สกปรกที่มันเป็นเศษชิ้นเล็กๆๆๆคล้ายๆฝุ่นเลย
เดี๋ยวเราจะประกอบลองให้ดูนะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาประกอบลองให้ดูกันเลยเนาะ จะได้เป็นคลิปส่งงานให้ลูกค้าได้เลยค่ะ เราก็ให้ลูกค้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็คือเป็นงานที่ทำส่งลูกค้าจริงๆนะคะ
ก็หลักๆเลยก็คือด้านบนเนี่ยต้องให้เขาสะอาดนะครับ ส่วน ที่เหลือเขาจะตกไปอยู่ในขอบนะครับ ถ้าใครเอาออกไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะ นิดหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยว
หลักๆเลยหน้าสัมผัสนะคะ ตรงตรงที่ช่างทองถูอยู่อะค่ะ ต้องสะอาดวิ้งเลยนะ ส่วนถ้าเศษฝุ่นที่มันอยู่ข้างๆขอบๆก็ไม่เป็นไรค่ะ
ต้องให้สะอาดเลยนะครับ
แต่ถ้าเอาออกได้ก็ดีค่ะ แต่หน้าสัมผัสก็ต้องสะอาด เดี๋ยวเราก็จะมาดูที่มอเตอร์อีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ต้องเอาทำความสะอาดตรงแม่เหล็กนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ก็จะทำไปอย่างนี้เรื่อยๆ ให้สะอาด ของเดิมจะเห็นว่ามันเยอะมากเลย
นี่ค่ะ อุปกรณ์ที่ทำความสะอาดก็มีเท่านี้เลยนะคะ ก็คือต้องขูดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ เพราะว่าต้องใจเย็นๆนะ ค่อยๆขัดนะคะ ค่อยๆถูนะ ก็เดี๋ยวให้ช่างทองทำความสะอาดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนที่ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปทำอะไรก็ค่อยมาติดตามเนาะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะคะ แต่ถ้าเนี่ยค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้ละค่ะเนาะ ค่ะ เสร็จ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะประกอบแล้วนะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้ได้ลักษณะนี้เลยนะ นี่ค่ะ ไม่ต้องทาอะไรนะคะ จะประกอบแล้วนะ ไม่ต้องทาอะไรทั้งนั้นนะคะ ต้องแห้งๆแบบนี้นะคะ ถ้ามันเปียกก็ต้องทำให้มันแห้งด้วยซ้ำนะคะ ห้ามทาอะไรเด็ดขาดเลยนะคะ ขั้นตอนการประกอบมือแข็งๆ ข้อมือแข็งๆ ประกบทีเดียวให้ได้ดังกรบเลยนะคะ ดูนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้องให้ได้แบบนี้นะคะ อย่าให้เอียงเข้าทีละข้างก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นแม่เหล็กนะ จะทำให้ตัวมอเตอร์เบี้ยวได้นะคะ แล้วก็บางทีก็เป็นแม่เหล็กแตกไปเลยนะคะ ถ้าเราใส่ผิดท่าผิดทางนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนใส่กาวนะ กาวใส่บางแบบบางที่สุดนะคะ บางถึงบางที่สุดแต่ก็ต้องใส่นะคะ ใส่เพื่อให้เขาปิดให้แนบชิด แต่ความบางจะทำให้ มอเตอร์ เวลาขันน็อตแล้วมันจะสนิทมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นล้อเนาะ ต้องห้ามน้ำเข้านะคะ เป็นไปได้ก็อย่าขี่ลุยนะ อย่าขี่ตากฝนนะคะ ถ้าเป็นรถไฟฟ้านะ ฝนตกก็เข้าร่มนะคะ เพื่อมอเตอร์เราจะได้ใช้ทนๆนะคะ เพราะว่ามอเตอร์พวกนี้ไม่ชอบน้ำนะคะ ขึ้นชื่อว่ามอเตอร์ค่ะ ทุกชนิดก็ไม่ชอบน้ำอยู่แล้วนะคะ ก็ขันน็อตเลยค่ะ ขันทุกตัวเลยนะคะ ไล่เลยนะคะ ห้ามขันตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะคะ คือไล่พร้อมๆกันนะคะ ให้เขาเข้าพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่ช่างทองขันน็อตเสร็จแล้ว แล้วก็ประกบฝาอีกด้านหนึ่งเนาะ อีกฝาอีกด้านหนึ่งก็ทากาวยังทาแบบไหนก็เดี๋ยวมาดูนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะ เห็นไหมคะ ช่างทองจะแหย่ไว้ก่อนทุกตัวเลยนะคะ ไล่ไล่ใส่นะ ห้ามขันแน่นตัวเดียวก่อนเขานะคะ แบบนี้นะคะไปเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งจานนู้นนะคะ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ช่างทองได้ทากาวไปแล้วเป็นบางส่วนนะ ทาให้ได้แบบนี้นะคะ บางๆเลยนะคะ พอเราป้ายกาวเสร็จแล้วก็ให้เราลูดกาวออกด้วยนะคะ กาวที่มันส่วนเกินนะ เอาออกนะ เป็นซิลิโคนนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ แต่ช่างทองใช้สีดำเนาะ มันไม่ต่างกันนะคะ สีอะไรก็ได้นะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ใช้เป็นค้อนยางก็ได้ค่ะเนาะ ก็ขันน็อตเหมือนเดิมค่ะ สองฝั่งเนาะ
โอ้อย่าเคาะแรงมากนะครับ เดี๋ยวแม่เหล็กข้างในเขาจะสะเทือนนะ
วิธีการเคาะอย่าเคาะแรงนะคะ ใช้เป็นค้อนยางนะคะ นี่นะคะ ให้ฟังเสียงตอนเคาะด้วยนะคะ คลิปนี้ช่างทองทำให้เห็นว่าเรามีเครื่องมืออยู่ที่บ้าน เราก็สามารถทำได้ แต่ต้องดูคลิปให้ละเอียดนะคะ แต่จริงๆถ้าใส่แท่นอัดจะดีนะคะ
ระวังสายไฟด้วยนะ
ใช้แท่นอัดเนาะ ก็คือทำคลิปให้หลายรูปแบบ
ถ้าเคาะฝั่งนี้ก็ระวังสายไฟฝั่งนี้ด้วยนะครับ ถ้าสายขาดมาก็ยุ่ง
ตอนเคาะก็ต้องระวังด้วยนะคะ อย่าให้เขาทับสายไฟนะ เพราะว่าตรงสายไฟเขาจะมีตรงเว้าไว้ให้อยู่แล้วนะ แล้วก็ดูสายไฟด้วยนะคะ ขันน็อตเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกันจ้า ให้ช่างทองเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ และเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนลองนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาลองล้อกันเลยนะคะ ล้อหมุนแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ที่เราทำความสะอาดกันเมื่อกี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ส่งมอบลูกค้าได้แล้วนะคะ ล้อนี้มาจากกรุงเทพมหานครเลยนะคะ ใครที่ล้อติดนะคะ แล้วไม่กล้าทำความสะอาดเองก็สามารถส่งมาให้เมียช่างทำความสะอาดได้นะคะ ติดต่อได้ที่รูปโปรไฟล์เลยนะคะ มีเบอร์โทรอยู่นะ ก็โทรมาสอบถามได้ค่ะ ล้อนี้มาจากกรุงเทพมหานครนะคะ นี่ค่ะ ก็ส่งมาให้เช็คอาการได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแพ็คใส่กล่องนะคะ ส่งกรุงเทพมหานครจ้า สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครไม่เข้าใจจุดไหนอยากให้ทำจุดไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะคะ ใครที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกฝากกดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามให้เมียช่างด้วยนะคะ ปุ่มสีแดงๆนะคะ กดให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้เมียช่างลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า เมียช่างจะพาไป ซ่อมปั๊มลมออยฟรีค่ะเนาะไปพันมอเตอร์กันค่ะ เอฟ ซี พันมอเตอร์ติดตามได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มีมอเตอร์ ดี ซี ตัวเล็กๆนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันมอเตอร์ตัวนี้ยังไม่เคยลงคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายทำและลงคลิปให้นะคะ ขอเวลาตัดต่อคืนนึงจ้า